ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
อภัย
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา
<laughs> เมื่อกี้ออกป่าไม่ได้พี่น้อง ให้คุณตาเดินมา
เข้าป่าอย่างสุข
บอกมาทางนี้มาทางนี้โง่ครับ ไปหายายไปติดคลอง
เบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
ดกคักพี่น้อง ออนซอนออนซอนออนซอน
ภาระในการผจญภัย
ดูพี่น้องเอียงมาก
เข้าป่าเข้าใจ
ลูกใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ นวลพลุเลย
ยายเข้าใจไอ
จักก็ออกสีม่วงสีน้ำเงินเลยเนาะจักก็สีดำสีน้ำเงิน เรียกไม่ถูกเลยพี่น้อง งามมาก สวัสดีค่ะ จากยายสนฟินแลนด์หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์เด้อพี่น้องวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนี่ที่ริมแม่น้ำเด้อพี่น้อง อยู่ที่นี่เด้อค่ะ แม่น้ำเขาจะเยอะกว่าผืนดินเด้อผืนน้ำจะเยอะกว่าผืนดินนั่นเองเดี๋ยวยายสนบรรยายให้ฟัง เดี๋ยวกลับภาพนิดนึง อันนี้ช่วงในแม่น้ำพี่น้องมีบัวด้วย มีบัวแบ้เหมือนบ้านเราเลย แต่ยายสนเคยชิมเด้อพี่น้องขมขมขมปิดเลยพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณตาบอกสวัสดีครับ นี่แหละค่ะ วันนี้เราก็มารีแลกซ์กันแป๊บนึงแต่ว่าเอาเสื้อผ้ามาด้วยพี่น้องยายสนเอาเสื้อผ้ามาด้วยใส่รถมาด้วยเดี๋ยวขากลับก็จะแวะป่าเหมือนเดิม เดี๋ยวไปชมกันเด้อค่ะอย่าเพิ่งเปิดหนีไปไหนเดี๋ยวยายสนพาแวะเก็บเห็ดค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า เมื่อกี้ยายสนพูดค้างเอาไว้เด้อค่ะ อยู่ที่นี่เด้อค่ะ ประเทศฟินแลนด์เนาะค่ะ ผืนน้ำเขาจะเยอะกว่าผืนป่าผืนดินเด้อค่ะ เด้อ ผืนดินน่ะ จะน้อยกว่าผืนน้ำค่ะ เดี๋ยวกลับกันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปป่ากันค่ะ ไปต่อที่ป่าเด้อค่ะ เห็นเห็ดดอกนึงดูก่อนว่าถ้าเป็นเห็ดผึ่งเด้อค่ะ พี่น้อง ถ้าว่าเป็นเห็ดผึ่งก็ มันก็จะขึ้นแบบนี้แหละค่ะ เห็ดผึ่งจริงๆจ้ะ เห็ดผึ่งค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ อุ้ยวันนี้เล็บแดงเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย <laughs> แต่ก็เล็บแดงวันหนึ่ง พี่น้องจ๋าเห็นไหมคะเห็ดผึ่ง ถ้าแบบนี้มันขึ้นแล้วในป่าก็คงมีกระละกระลายแล้วค่ะ เหลืออีกอาทิตย์กว่าๆเด้อเห็ดผึ้งหวานมันจะขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวเห็ดผึ้งหวานก็ขึ้นแล้วค่ะ สรุปแล้วสวยได้แป๊บเดียวพี่น้องถึงป่าแล้ว นี่แหละค่ะชีวิตของเราแต่ละวันพี่น้อง ไปไหนก็รีบร้อนรีบเร่ง ป่าโลกโลกพี่น้อง เห็นไหมต้นโฮโรสมาปิวว่อนเป็นปุยนุ่นเลยนี่ เขาเรียกโฮโรสมาที่ว่าดอกสีชมพู ที่ต้นตอนเขาอ่อนๆนะคะ เขาเอาไปพัดกันนั่นแหละค่ะ ป่าโลกมากนู่นคุณตาไปโผล่นู่นเหรอคะ นี่แหละค่ะการหาเบอร์รี่เด้อ ถึงป่าแล้วค่ะไปหาเห็ดด้วยหาเบอร์รี่ด้วย ถามว่าลำบากไหมมันก็ลำบากสุดๆนั่นแหละค่ะกว่าจะได้เงินแสนเขาก็แสนสาหัสคือกันเลยค่ะตาอยู่ตรงนู้นค่ะเราเจอกันแล้วค่ะ หมากไม้อยู่ตีนเขาค่ะพี่น้องอยู่เลาะป่าเห็ดยายสนบอกว่าป่านี่มันมีเห็ดยายจะลงมาดูเห็ด ก็เลยบอกคุณตาปะ เราลุยป่ากันมาตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีบลูเบอร์รี่ไหมเพราะว่ามันเป็นเนินเขาตรงนี้สรุปแล้วหากินหมานพี่น้องยายกระตาหากินหมานเจอคือเก่าพี่น้องได้น้อยได้หลายก็ขอให้เจอเนาะพี่น้องเนาะมาเก็บด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋าหมานอีกแล้วหมานอีกแล้วหากินหมานก็สองตายายนี่แหละพี่น้องเพียบเลย ดอนนี่คงได้อยู่หรอกสักสองถังคุณตาบอก นู่นยาวพลืดไปหาคุณตานู่นพี่น้อง เยอะมาก คนหมานกับหมานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะดูต้นนี้เถอะ ลูกเจนล่มพี่น้องต้นเจนล่มไม่ใช่ลูกเจนล่ม นะ อุ้ยวันนี้ยายเล็บแดงพี่น้องเอ้ย อายเล็บดำเข้าไปปาร์ตี้ก็เขานั่นน่ะก็เลยทาเล็บแดงพี่น้อง แต่เขารู้หมดหมู่บ้านเลยพี่น้อง <laughs> ชมรมผู้สูงอายุสูงวัยเขารู้หมดหมู่บ้านใครไม่รู้จักสนพี่น้องเอ้ย เขาแต่ป้า อุ้ยอีกอย่างโดกพี่น้อง อ่อนซ้อนก็ยายไหม หากินหมานก็ยังกันนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ตักตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมจะนั่งตรงนี้พี่น้องมันไม่กล้าเหยียบ เนี่ยแค่นิดเดียวก็มองแค่นิดเดียวแค่ตรงนี้น่ะว่าจะนั่งตรงนี้ยังได้ตั้งครึ่งกระป๋องพี่น้อง มันหมานเลยเริ่มแรกแหกหมาน แบกมองนั่งพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาน้ำกันตะเกาะ อันงามบ่ได้พรแป๊บพี่น้องก็ได้งามอยู่สองชั่วโมง คุณตาก็เล่งเอาเจนว่า ว่ารีแลกรีแลกยังไงบาดได้มาพี่น้องเอ้ยเขากำลังจะเต้นรำกัน เขากำลังเริ่มเต้นรำกันพวกยายก็เลยมา ถามว่าเต้นรำเป็นไหมแต่ว่า ไม่เคยในจุดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่หาก็หา ชมรมผู้สูงอายุสูงวัยเข้าจัดปาร์ตี้กัน มีการละเล่นอันนู้นอันนี้แต่ก็ไม่ได้จับภาพมาฝากพี่น้องเพราะว่าเขาห้าม มันจะจะเกิดปลายเดือนสิงหาเด้อเฮ็ดกันนี่พี่น้องเพราะว่ามันจะช้ากว่าเขานิดนึง ภาคยายสนน่ะ อะไรก็ช้าพี่น้องเอ้ยบลูเบอร์รี่ก็สุกช้าหิมะก็ละลายช้าเพราะหิมะละลายช้าบลูเบอร์รี่เป็นดอกช้ามันก็เลยสุกช้า แล้วที่นี่อันเร็วกว่าเขาเด้อพี่น้องเอ้ยไอ้อย่างคักอันที่เร็วกว่าเขาอะหนาวเร็วพี่น้อง หนาวเร็วเร็วหนาวเร็วกว่าเขา บ้านเมืองเขายังไม่หนาวเลยเขาร้อนกันวะ บ้านยายสวนเริ่มหนาวแล้ว มาใกล้ๆผู้บ่าวเถอะ นั่งจากไล่จากตีนเขาไปพี่น้อง ไล่จากตีนเขาไปมันยังไง โอ้ยลูกอย่างใหญ่พี่น้อง งามคัก โอ้ย ปานบลูเบอร์รี่ต้นฤดูเอาโลดพี่น้อง มันต้นน้อยต้นเขียวๆอยู่ที่ว่าเขาเป็น เบี้ยเขางอกใหม่เกิดใหม่ที่ว่าเขาตัดป่าพอเขาตัดป่าแล้วที่นี่เขาได้แสงตะวันนะคะ พอเขาได้แสงตะวันเขาก็ ต้นเขาก็ที่ว่าเขาเกิดใหม่ๆนะเขาก็มาผลิตลูก แต่ต้นเก่าๆก็เสื่อมโทรมไปเหลืองไป เพราะว่าเขาอยู่ในร่มมาตลอด ต้นของเขาจะอยู่ในร่มมาตลอดพอโดนตัดป่าอย่างกันนี่นะคะ เขาก็จะเหลืองเขาปรับสภาพยังไม่ได้
Saanko minä tietää, kun minä nyt missä se on asuu Maria?
<laughs> อะไรอะไรมินาซานอนมินาเนวบ่
Minä, et sinä neuvonut, kun sinä menit tuo toiselle puolelle sinne.
เอ๊ะ เอ๊ะจะเอา ต้านแหละ คุณตาบอกว่าเห็น
Minä tiedän, missä se
เสียงรถดับ
on.
คุณตาบอกว่าเห็นไหมฉันรู้ว่า
Vuosikymmeniä.
นี่ฉันเห็นไหมฉันรู้ว่ามามาระยะมันอยู่ฉันรู้ว่าผลไม้มันอยู่ตรงนี้ว่าสันว่าชมเจ้าของพี่น้องตั้นกี่แท้เขานี่แหละพามาแต่เจ้าของเดินริมฝั่งทางนี้เขาเดินฝั่งทางนู้นเฉยๆ <laughs> คุณตาเอ้ยคุณตาก็ขยักกวด ไปยังกันนี่แหละพี่น้อง พี่น้องบางท่านถามว่าอันนี้กินดิบได้ไหมกินดิบได้ค่ะนี่แหละเขาก็กินแบบสดๆแบบนี้แหละเอาไปทำเป็นเป็นพายขนมก็ได้ ไปทำเต้าส่วนก็ได้ทำได้หลายอย่างค่ะ เอาไปทำแยมก็ได้ เอาไปแช่ฟิตเอาไว้แล้วตอนนั้นก็เอามาละลายก็มากินกับพวกโยเกิร์ตก็ได้ โอ้หัวต่อพอดีเอ้ย โอ้ได้นั่งพี่น้องเอ้ย อันนี้ควรก็ไม่มีลูกเน่าก็ไม่มีพี่น้อง ถังหนึ่งคงเลือกประมาณแค่ยี่สิบนาทีก็ก็แล้ว กินข้าวกินน้ำกันยังพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อกี้เขาเรียกมันก็ฮอทดอกพี่น้อง เขาพัดมันใส่ฮอทดอก
En.
คุณตาบอกว่าได้เกือบถังว่าสั่นว่า ต้องก็คือว่า
No se minä sanoin, että tässä on marja.
อืมก็บอกว่าฉันบอกแล้วว่าตรงนี้มันมีหมากไม้คุยดีใจพี่น้องอืมลุยป่ามาแม่ ใครที่คิดว่ามันจะมีเด้อพี่น้องเด้อมันถึงเหลือเพราะว่าเขาคิดว่ามันไม่มี แล้วมันก็หลาไปแล้ว ก็ลุยดงลุยป่ามาแบบเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ลุยป่าอย่างโลกมามาหมานแบบนี้ก็ดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เลิกกิ่งไม้เอาก็มี คุณตาอยู่ตรงนู้น เพราะว่ากิ่งไม้เยอะๆแบบนี้คุณตาแกจะเอาไม่ได้ วันนี้มีผู้บ่าวอยู่ข้างๆเด้อพี่น้อง เจอบางไม้ดอนเดียวก็เลยเก็บอยู่ข้างๆผู้บ่าว สองตายายฟุกพี่น้องเอ้ยฟุกฟุกฟุก ดอนหน่อยๆเวิ้งหน่อยๆนึงพี่น้อง พ่อใหญ่เกือบเต็มถังแล้ว <laughs> ยายมัวแตะเล่นกล้อง <laughs> งานที่เข่าไหมนี่ คุณตาไม่ดู อันทุกคลิปแกทุกคลิปก็ ถ่ายไป เก็บไป พอปิดคลิปก็ขยึกทันพ่อใหญ่คือเก่าพี่น้องอย่าให้ได้น้อยกว่าเขาให้ได้หลายกว่าเขา ทำแบบนั้นเอา ดูเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเอ้ย งามครับ เก็บเบอร์รี่แล้วเก็บเห็ดต่อพี่น้อง ขาใหญ่ๆนี่น่ะถ้าเป็น อืม ไอ้อย่างงามแต่นอนเขากิน เอาดอกตูม อันนี้ดอกตูมๆอยู่ค่ะ พี่น้องดูป่าผักตบชวาเมืองนอก อุ้ย คิดถึงบ้านเลยพี่น้องผักป่าผักตบชวาเมืองนอกพี่น้อง ดู จะพากันเดินลัดไปนี่ ไปดูเห็ดแล้วก็จะเดินลัดไปถนน มันเป็น ป่าผักตบพี่น้อง อุ้ยอยากรู้ว่ามันกินได้ไหม เนี่ย มันน่าจะกินได้นะเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีใครพากิน คุณตาเลาะมาหายายแล้ว ออกป่าไม่ได้ <laughs> มันรก ป่าผักตบชวาพี่น้อง เจอเห็ดโคนพี่น้อง อันนี้ ดอกใหญ่มาก กินได้ กินได้ค่ะอันนี้กินได้ ดอกใหญ่มาก อันนี้อีกตุมๆอยู่นี่ ใช่อยู่ค่ะเห็ดผมบ๊อบ เดินทำทางให้คุณตาป่ารกมากพี่น้อง ออกป่าแล้วค่ะได้คนละครึ่งค่อนถัง นี่แหละค่ะ ที่ว่ามาหาเบอร์รี่ต่างแดนเด้อพี่น้อง ใครว่ามัน <laughs> เมื่อกี้ออกป่าไม่ได้พี่น้องให้คุณตาเดินมา บอกมาทางนี้มาทางนี้โง่ครับไปหายายไปติดคลองข้ามคลองไม่ได้ คลองมันลึกหนองมันลึกวะหรอวะสิ วะหรอ คลองมันลึกหลายไปไม่ได้ไปไม่รอด ยายบอกว่าไปทำไมนายน้องฉันออกป่าไม่ได้ฉันไปไม่ได้ มันยิ่งอ้อมไกลพี่น้อง ยายสนก็เลยต้อง <laughs> <laughs> มารับมาส่งอีกพี่น้องเอ้ยอุตส่าห์ว่าจะไปหาเห็ดจักหน่อยจะลัดโคกไปทางนู่นว่าเอารถ เอารถไปรับฉันทางนู่นเด้อว่าสันว่า อะไรอะไร สบายเกียแกไปละ ว่าหรอ ต้องพาแกออกมาอย่างกันนี่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องนี่แหละการหาเบอร์รี่ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายหายากเย็นพี่น้อง โอ้กว่าจะถึงรถตีหอบเลยพี่น้อง นี่แหละค่ะ มาหาเบอร์รี่ใครว่ามันจะหาง่าย ว่าจะเข้าป่าเห็ดเลยไม่ได้เข้าป่าเห็ดพี่น้องเห็นนั่นแหละ เห็นไอ้เห็ดเขาเรียกอะไรเห็ดปวกสองสามดอกนั่นแหละดอกตุ้มๆดอกใหญ่ๆอยู่เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะค่อยเจอกันที่ในป่าเห็ดกับป่าเบอร์รี่อีกเหมือนเดิมคลิปนี้มันก็จะยาวเด้อมาราธอนเมื่อกี้รับคุณตาออกจากป่ายายว่าจะเดินลัดไปทางนู่นบอกคุณตามาทางนี้แกมาแล้วแกติดป่าแกไปไม่ได้แกเดินอ้อมไปทางนู่นอ้อมไปทางนู่นน่ะเป็นกิโลเลยพี่น้องถ้าว่าคุณตาอ้อมไปตรงนู่นมันติดคลองค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะชีวิตในต่างแดนเด้อพี่ๆน้องๆหาอยู่หากินนี่แหละค่ะลำบากไม่ลำบากยายสนจะสะท้อนชีวิตให้ดูให้ชมไปเรื่อยๆเด้ออันนี้ชีวิตจริงเรื่องจริงของจริงเด้อพี่น้องไม่ใช่ว่าเราจะมาทำวิดีโอถ่ายทำให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมไปแบบ เรื่อยๆเปื่อยๆเด้ออันนี้ของจริงเรื่องจริงเด้อพี่น้องยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนและคุณตาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจนะคะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมากราบขอบพระคุณมากๆค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยหอบเลยเก็บตกนิดนึงพี่น้อง <laughs> เหนื่อยหลายบอกไม่ฟังคนเฒ่านี่บอกชี้มือให้มาไปตรงนู้นเพราะว่ายายสนมาเก็บเห็ดประจำยายสนรู้ว่าตีนเขามันอ้อมตรงไหนมันติดหนองติดคลองพี่น้อง <laughs> ที่นี่คุณตาแกไม่เชื่อยายสนแกก็เลยไปติดคลองพอไปติดคลองยังไงตีไปทางนู้นไปกับยายสนถ้าเดินทะลุคลองฝั่งนู้นน่ะเป็นเกือบกิโลนะคะทั้งๆที่เดินลัดป่ามาทางนี้ยายสนเลยไม่ได้เฮ็ดพี่น้องเลยพาแกเดินลัดป่ามาเดินนำทางแกมาเมื่อกี้เก็บตกนิดนึงพี่น้อง <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย <laughs> คนเฒ่าพี่น้อง <laughs>